มันจะตีมก็ตีมมาลงร้องผ่านไปอีกถึงรอบที่สองรอบที่สามพอรอบที่สามมันผ่านไปเลยไม่กลับมาอีกนี่คือสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดคือไตสรณคมพระเจ้าหาพระองค์คาถาดีจำได้ไหมจำเอาไว้ทุกคนพุทธทางสารนาังกัตสร้าง ธรรมังสระนังกัสสามิสั่งขังสระนังกัสสามินะโมพุทธายะธังสระนังกัสสามิพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราที่พึ่งอื่นไม่มีในโลกธรรมังสระังกัสสามิพระธรรมเป็นที่พึงของข้าพเจ้าที่พึ่งอื่นไม่มีอยู่ในโลกนี้ สังฆ์งสังสามาพะอริยสง์สาวกผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีนะโมพุทธายะหมายถึงพระพุทธเจ้า้าพระองค์เป็นที่พึ่งของข้าพาเจ้าทำทั้งหลายมาจากพระเจ้า้าพระองค์พาริยสง์ทั้งหลายเกิดจากพระพุทธเจ้าเป็นผู้อบรมสั่งสอนมา นี่เป็นสิ่งประเสริฐสุดวันนี้ได้คาถาดีแล้วให้ทุกคนเอาไปปฏิบัติจะนั่งสมาธิภาวนาแต่และว,วันจะไปที่ไหนก็ให้บนบ่นจะก่อนค่อยไปภาวนาไปจะไปทิศไหนทางไกลอะไรก็แลดึกถึงไต่สรณคมแล้วดึกถ,ถึงพระพุทธเจ้า้างค์ แล้วไปจะปลอดภัยนะพ,ยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จะคุ้มครองเรานี่แหละคือพระคาถาที่ดีได้มอบให้กับศรัทธายาโยมันนี้ให้นำไปประพฤติปฏิบัติเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมในช่วงเช้า เป็นธรรมอันละเอียดอ่อนยิ่งเชา้ายิ่งสงบจากตีหนึ่งไปถึงตีสี่ช่วงระยะนี้ปอดขวามวุ่นวายชาวบ้านก็นอนกันหมดเสียงลองลําทำเพลงหลับกันหมดพระสงฆ์ผู้หวงังปฏิบัติด,ดีปฏิบัติชอบ ไม่มีเสียงรบกวน <c oughs> อากาศเย็นบริสุทธิ์ดีไม่เหมือนแต่ตอนหัวค่ำตอนหัวค่ำมืดไปใหม่พิษของพระอาทิตย์ยังมีอยู่ยังอบอุ่นยังร้อนอยู่ <c oughs> แต่ถ้าเลยเที่ยงคืนไปแล้วอากาศ เย็นบริสุทธิ์ช่วงนี้ปฏิบัติจิตสงบได้ง่ายที่สุดถ้าใครทำได้อยากจะให้ลุกขึ้นทำตีสองหรือตีสามจะดีมากที่สุดตอนที่เรานอนหัวค่ำ <c oughs> เราไหว้พระสวดมนต์แล้วเรานอนนั่งสักพักหนึ่งให้มันอิม่มนอนให้มันอิม่ม ไปตั้งนาฬิกาฝึกเอาไว้นะ <c oughs> คนเราจะให้มันตืน่นธรรมดาเนี่ยมันตื่นได้ยากถ้ายังไม่เกิดความคุ้นเคยกับการเวลาที่นี่ถ้าเราฝึกแล้วเนี่ยไปถึงตีสองมันจะรู้สึกตัวทันทีพอาะรู้สึกตัวปุ๊บลุกขึ้นเดินเลยลุกขึ้นไปล้างหน้าก็เดินเดินเสียก่อนอย่าเพิ่งนั่ง เดินกลับไปกลับมาเดินกลับไปกลับมาเดินจกกุกรมพอเราเดินนไอ้ความเคลื่อนตัวของร่างกายเนี่ยมันจะเกิดความหายง่วงนะพอมันหายง่วงแล้วเรามานั่งปุ๊บเนี่ยจิตสงบทันทีเลยให้เดินได้ชักชั่วโม,มงหนึ่งแล้วก็มานั่งพอนั่งปุ๊บจิตสงบเลยรวมลงไปสงบเลย อันนี้จะดีมากที่สุดเลยให้ลองผ่ากันทำดูเคยทำมาเป็นประจำจนเป็นนิสัยเวลาเราไปทุดงเราเดินทั้งวันพอไปถึงจุดหมายปลายทางประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่มเราไปจัดกวดทางจงกรมแล้วกางกดแล้วก็ไหว้ผ่านสวดมนต์นั่งสมาธิ โอ้ยมันมีแต่จะหลับมันเหนื่อยนั่งไปถึงสามสี่ทุ่มอดไม่ได้นอนพอนอนแล้วเนี่ยตีสองเนี่ยมันไม่รู้สึกตัวหรอกคนเดินทั้งวันเนะ่ยมันเหนื่อยทำยังไงเราถึงจะได้ลุกขึ้นมาเดินจงกลมตีสองคนที่มีสัจจ เคยตั้งสัจจะไม่เคยผิดพลาดมีเทพเทวดาส่งเสริมพอได้เวลาจะมีเทพพระบุตรมาเรียกในเวลาแล้วลุกลุก,ลก,ลกเราลืมตาไม่ขึ้นน่ะเยอบขอเยบีบอยู่ตามันไม่ขึ้นเมือนก็นจะม้อยหลับไปอีกเขาก็เรียกที่สองครั้งที่สองเราก็ยังลุกไปขึ้น พอครั้งที่สามเขาจับแขนก็ชากลุกขึ้นเลยเพราะลุกขึ้นมามองหาคนไม่เจอเราก็เข้าทางจงกรมเป็นอย่างนี้จนเกิดความเคยชินแรกๆก็ตกใจพออยู่มานานเข้านานเข้าเลยเกิดความเคยชินก็เลยนึกไปถึงโอ้เทพเทวดาเนี่ยไม่ใช่เที่ยงธรรมดาสนับสนุน ผู้มีความตั้งจิตตั้งใจมาพืชปฏิบัติธรรมจริงๆพอเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างนั้นเราถึงนึกถึงพระคุณของเทพเทวดาแต่ก่อนนยังนึกสบประมาทเขาอยู่เทวดาเอาไปจากคนนี่แหละอะไรมันจะเจ๋งกว่าเราวะทีนี้เราพอเราได้อาศัยเขาถึงนึกน้อมไปถึงเขา เพราะฉะนั้นะนคูบาอาจารย์ญญท่านถึงว่าเทวดามาห้อมล้อมสาการะบูชาเห็นเทวดาก็ดีใจนั่งเห็นสิ่งแปลกๆแล้วมันเห็นมันได้มันดีใจเลยถ้ามันไม่เห็นอะไรมันก็หมดอะไรละรนั่งเหนื่อยธรรมดาธรรมดาเนี่ยก็ไปอยู่ไม่ได้มันไม่ไม่ไมไมไมสด ิตมันไม่สดชื่นจำใส่มันไม่เกิดปีติมันไม่มีความสุขที่นี่ถ้าเราเห็นแล้วมันเกิดปิติไปเห็นเปรดมันก็เกิดปิติเหมือนกันได้ธรรมะเยอะเหมือนกันโยมทูตเคยถามเขาไปถามว่าท่านอาจารย์กลัวไหมเขาถามว่าเห็น สัตว์นรกตกนรกอย่างทุกทรมานเนี่ยนะเขาถามว่าท่านอาจารย์กลัวไหมเราก็เลยถามย้อนกลับไปว่าอาตมาเป็นผู้รักษาศีลบริสุทธิ์เป็นผู้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติทำเดินจงกรมนั่งสมาธิอยู่เป็นประจำไม่เคยทำทุศินอาตมาจะไปตกนรกไหม ถ้าท่านอาจารย์ปฏิบัติอย่างนั้นไม่มีโอกาสที่จะไปตกนรกก็เพราะเหตุนี่แหละอาตมาถึงไม่กลัวก็ได้ตอบอย่างนี้นมันมีหลายเรื่องที่เราไปเห็นะมีปีหนึ่งเดินทางไปศรีสเกตไปมันก็สามทุ่ม ออกจากจังหวัดอุดรไปศรีสะเกดเนี่จะไปงานศพหลวงพ่อบุญยังที่ศรีสะเกดแถวเนี่ยราศรีสัไออุทุมพรเนะี่ยไปแล้วโชเฟอร์ขับรถแลง่วงนอน,นี่ไน ไปถึงสุวรรณภูมิเลยร้อยเอ็ดไปเนี่ยว่าตนพอเช้ามาไปทันบินทบาท,ที่ศรีสะเกดพอไปถึงกุทุมพรเนี่ยพอไปถึงสุวรรณภูมินะเพื่อนสุวรรณภูมิน,นีช่ออาจารย์ผมดืมทาไม่ขึ้นขับรถไม่ได้แล้วขอนอนพักสักสองสามชั่วโมงเถอะ ถ้าจะทอนยิ่งก็ไปจอดที่หนา้าวการอำเภอเพราะถานนมันติดกับที่วาการอำเภอมันมีไฟสว่างสว่างที่นั่นสมัยนะั้นรถเป็นรถที่เป็นแคปเนี่ยไม่มีนะตอนเดียวแล้วก็นั่งข้างหน้าอยู่กับโชเฟอร์ข้างหลังก็มีผ้าอยู่สี่ห้ารูปที่กระบะหลังเขาไปจอดโชเฟอร์ก็เอนนอน เราก็เลยบอกว่าเอานอนพากันนอนนะเราจะนั่งเฝ้ารถให้ถ้าไปไหนในสมัยนะั้นะเขาจะเอาตอมาในไปเป็นคู่กับโชเฟอร์ไปกี่วันกี่คืนก็แล้วกัน <laughs> เขาว่าพระองค์นี่ไม่นอนเขาจะไปเป็นคู่กับโชเฟอร์ <laughs> <laughs> จะต้องนั่งกับโชเฟอร์เป็นประจำทีนี้ก็เลยบอกว่าโชเฟอร์ว่าเอานอนซะพระไปข้างหลังก็นอนเราจะนั่งเฝ้ารถ พอเขานอนจะหลับหรือไม่หลับก็ไม่รู้กเราก็นั่งอยู่ในรถก,ก็รวมสติภาวนาได้เขานอนเราจะภาวนาพอหลับตาลงปุ๊บมีผู้หญิงสองคนเที่ยวตะเกียงมาเดือนมืดๆทั้งๆที่เราหลับตายแล้วนะมันได้นิมิตมันเปลี่ยนนะจิตมันเปลี่ยนปุ๊บได้มิตนิมิตนะ่ะ พราะได้นี่ยไม่เห็นครับผู้หญิงสองคนยู่ตะเกียงม,มามายืนอยู่ห่างประมาณสักสองสามบาทนี่แหละมาเรียกท่านอาจารย์ท่านอาจารย์อะไรลลยโยมพวกโยมมานิมนต์ท่านอาจารย์ไปดูวัตถุเปดอืมเอาวัตถุเปดมันเปลี่ยนแบบไหนเนาะท่านอาจารย์จะไปหรือเปล่าพวกโยมมาเรียกมา,มาชวนท่านอาจารย์ไป อ้าจะไปยังไงโยมมีแ <c> ต <oughs> ่ผู้หญิงสองคนนะแต่มาเป็นพระไปองค์เดียวไม่ได้หรอกเอาอย่างนี้พวกโยมจะเดินอยู่แต่เกียงเดินห่างๆไปนน่นท่านอาจารย์ค่อยตามแสงตะเกียงไปเออท่านอย่างนั้นได้อยู่ทำไมถึงถึงอย่างนั้นเพราะว่าเรารักษาพระวินัยมันจนเป็นนิสัยอ่ะ นิมิตยังยงเป็นอยู่มันย <zag> ัง <życie> รักษาเหมือนเดิมอยู่ก็ให้เขาเดินกลางทางไปนู้นมันเป็นเส้นูลนแล้วก็แนมแสงตะเกียงพ่อไปนั่งโอ้ยไปดูวัตถุเปียนี่กำแพงหินศิลาแรงก้อนใหญ่ๆนี่ทำเป็นกำแพงสูงขนาดเอวของเปีดเนี่ยขนาดเอวของเปียทุ่มหัวเรานะเปีดมันตัวสูงตัวยาวเลยชีครเนี่ยโอ้ยเต็มตัว เป็นคาบๆาบมันไม่ได้อาบน้ำอคอยาวยาว,ยาวหน้าอกแววบๆบแบบท้องป่องๆขาแขนยาวๆหัวเป็นสัตว์หัวเป็นคนตัวเป็นสัตว์ขาเป็นสัตว์ตัวเป็นคนอะไรไม่เหมือนกันหรอกอยู่นั่นนั่นนะ่ะเต็มแน่นกันหมดเลยเห็นเราไปนยื่นแขนออกมายาวๆนะ่ะ ขอด้วยขอด้วยหิวหิวอย่างเสียงร้องเสียงหยุยหนขออยู่ขอจินไม่มีใครเอาไปให้เราก็ไม่มีอะไรจะให้ก็ <c oughs> <c oughs> ได้แต่ยืนเดินยืน,ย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 นสังเวียนอยู่มันเป็นอย่างนี้แล้วเปรตวัตถูเปรตมันเป็นอย่างนี้แล้วเต็มอยู่ในหน้าหนากํากแพงเขาอยู่ยังไงเนาะทำไมเขาไม่ออกหนีจากที่นี่ นึกไปนึกมาโอ้กรรมของเปรตมันหนีไม่ได้ถ้าเป็นคนในติดคุกมันหนีหมดนั่นแหละกำแพงแค่เอวเ <c oughs> มันทำไมยังจะอยู่ขนาดท่วมหัว,หวยังไม่อยู่สูงขนาดนี้มันยังไม่อยู่เลยมันหาแนวทางที่จะออกคนนะเปรตไม่ไปอยู่ที่ไหนก็คืออยู่ที่นั่นถ้าขยับออกเคลื่อนที่ออกไปตรงนั้นคือกรรมจะต้องหนักขึ้นกว่าเดิม ของเขาโทษคือคือโทษเลไม่มีอารมณ์เหมือนอย่างเราเลยก็เหมือนกับตายเนี่ยตายก็คือตายนี่เป็นแบบนี้แล้วหนีจากนั้นไปโยมเขาก็เลยว่าท่านอาจารย์ไปฟังพระเทศมีพระเทศอยู่นั่นสององค์มันเป็นก้อนหินสองก้อนพระสององค์เป็นหลวงตา นั่งเทศนั่งถามเทศถามกันอยู่เข้าไปก็องค์หนึ่งก็นั่งองค์หนึ่งก็นั่งพวกเราก็ไปนั่งอยู่ไม่ออกก็นั่งอยู่ห่างๆไปณนะคืออะไรอ,ะองนี้ถาม่านณะคืออะไรองนั้นยังไม่ได้ตอบองนั้นถาม่าโมคืออะไรถามณกับโมไม่ไม่ไม่ตอบกันสักทีไม่มีใครตอบถามจนจะฆ่ากันตาย ย้มผู้หญิงสองคนก็ฟังไม่รู้เรื่องเลยท่านอาจารย์รู้เรื่องไหมรู้อ่ะมันออกมาจาก,กจนะิตณามโมดินอ่าออกมาจากใจธาตุน้ำคือธาตุของแม่ธาตุดินเป็นธาตุแข็งงคือธาตุของพ่อณนะกับโมคือพ่อกับแม่ เราแปลออกมาจะถูกหรือไม่ถูกนะแต่มันแปลอย่างนั้นไปได้อยู่ที่สุวรรณภูมิเดินทางไปศีสะเกดไปเห็นกรรมของเปตดอยู่ที่นั่นเยอะมากได้รับทุกทรมานไม่มีใครส่งอาหาร บางคนก็จะมาถามว่าโยมทำบุญหาพ่อหาแม่พ่อแม่ได้รับไหมให้ตอบว่าไงถ้าไม่มีกรรมในสถานที่ห้ามได้รับเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ขอตอบในที่นี้ ถ้ามีกรรมตกอยู่ในนรกอเวกีหรือถูกในที่กักขังห้ามเยี่ยมไม่ได้กรรมคือกรรมนี่คือสัตว์นรกเป็ดอสุรกายมันเป็นอย่างนี้ถ้าใครไม่รู้ไม่เห็นไหนก็เหมือนกับเล่านิทานในการฟัง แล้วทำยังไงที่เป็ดแต่ละตัวละตนถึงได้เป็นเป็ดมันมีเรื่องมีราวเป็นประวัติที่ทําชั่วไว้ในตั้งแต่เป็นมนุษย์ผิดศีลทั้งนั้นเลยศีลทั้งหมดแต่ละตัวละตนอย่างที่ว่าผู้หญิงขึ้นต้นไม้กับผู้ชายผิดศีลหลอกลวงทรัพย์สมบัติของเขาก็ผิดศีล ผู้หญิงที่ถูกเขาเอาน้ำนรกลาดอยู่ที่ฝั่งผิดศีลอะไรโมสาผิดทั้งธรรมด้วยอากตันอูด้วยพูดปดพูด่อเสียดพูด,พด,พดคำหยาบสำหรับเพื่อเจอ,อคิดดูมันเป็นแต่ศีลทั้งนั้นเลยพอเราได้มาแต่ละอย่างเรามาเทียบกับศีลดู โอยนำสัตว์ทั้งหลายไปตกนรกมีแต่ผิดศีลทั้งนั้นเลยมาจากกายกรรมวาจีกรรมมโนกรรมไม่มาจากทางอื่น,นก่อนที่จะมาจากกายเป็นเพราะอะไรมาจากวาจาเป็นเพราะอะไรมันก็มาจากจิตของเราจากใจของเราเนี่ยเป็นผู้บงการเป็นผู้สังการ สั่งให้พูดสั่งให้ทำม,มันมันดนบันดาลออกมาจากจิตใจใจตัวนี้จิตตัวนี้ไม่ได้ฝึกฝนอบรมมามันทึงเป็นอย่างนั้นไม่มีสติไม่มีปัญญาไม่รู้โทษไม่รู้คุณเรียกว่าไม่มีปัญญาไม่ได้มานั่งสมาธิเหมือนอย่างพวกเรา ไม่ได้มาปฏิบัติทำเหมือนอย่างพวกเราถ้าได้มาปฏิบัติทำอย่างพวกเราได้มานังสมาธิเหมือนอย่างพวกเราทําให้จิตสงบเหมือนอย่างพวกเราก,ก็จะเกิดสติปัญญารู้ทันต่อโทษต่อคุณเมื่อรู้แล้วก็จะไม่ได้ทําสิ่งที่ไม่ดีก็จะเลือกเอาแต่สิ่งที่ดีๆเนี่ยเมื่อได้แต่สิ่งที่ดีๆแล้ว ไม่มีโอกาสที่จะไปตกนรกก็จะไปสวยสุขอยู่เป็นเทพเป็นเทวดาถ้าจิตสูงส่งขึ้นไปก็จะเป็นอริยบุคคลขึ้นไปแล้วโสดาปฏิมักโสดาปฏิผลขึ้นไปแล้วไต่เต้า,ตาขึ้นไปเรื่อยๆถ้าจิตเข้าไปถึงอริยบุคคลแล้วเนะี่ยจิตจะจต่เต้าขึ้นไปเอง จิตมันผ่องใสจิตจะไม่เศร้าหมองกิจจะไม่มีทุกข์จิตจะมีแต่สติมีปัญญากิเลสสั่งการไม่ได้ไม่ได้อยู่ใต้อํานาจของกิเลสไม่ได้อยู่ใต้ของอํานาจมารให้เราพากันตั้งใจให้ปฏิบัติให้ได้ถึงจุดนั้นมันจะรู้ทันต่อกิเลสทั้งหลายรู้ทันต่อมารทั้งหลาย จะได้สำาระอาสวกิเลสที่มันแฝงอยู่ในจิตของเราให้มันหมดสิ้นไปบางคนเนี่ยยังยังหลงตัวอยู่นะว่าตัวเองได้สำเร็จมันมองหากิเลสไม่เจอเพราะกิเลสมันเอียดละเอียดอ่อนเข้าไปมันนิ่งมันเหมือนกับคนนอนหลับเนี่ยมันนิ่งมันซ่อนตัวอยู่เรียกว่าอานุสัย ถ้าเราหลงตัวเมื่อ,อไรน่นึกิเลสตัวนั้นอันดนุัยตัวนั้นจะพุ่งขึ้นมาเหมือนกับตะกรอนอยู่ที่ใต้ก้นองค์น้ำเนี่ยเราตักน้ําใส่อ,องคนนต์ตงกรอตะกรอนมานอนอนู่ถ้ามันกระทบกระเทียน,นนะตะกรอนก็จะพุ่งขึ้นมาน้ําก็ไม่ใสลนะจิเลสเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์มนเิยนี่คือระวังให้ดี คอยตรวจดูจิตของตัวเองอยู่ตลอดเวลาอย่าให้กะรกะแสกิเลสมันสั่งการได้มันสั่งขึ้นมาต้องดูซะก่อนตรวจดูซะก่อนมันกะระแสมันสั่งไปทางไหนถูกหรือผิดถ้ามันแยกออกจากธรรมะเราไม่เอาตามมันต้องตรวจดูอย่างนั้นไม่ใช่ว่าเรื่องธรมรมดาไม่ไม่จบง่ายเรื่องจิตนะทำทุกวันเจอทุกวัน เพราะฉะนั้นผู้ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่ท่านรู้แก่งเห็นจริงแล้วท่านยิ่งขยันยิ่งปฏิบัติหลวงปู่อ่อนท่านป่วยมานอนอยู่ที่โรงพยาบาลศิริลาาหมอให้พักผ่อนหมอให้ยาให้ยานอนหลับ กลัวท่านจะไม่นอนที่นี่ให้ยานราหลับท่านก็นอนตั้งแต่วันวันะท่านก็บอกว่าถึงเวลาสองทุ่มปลุกผมให้ขึ้นมาทำวัดนะพผดเท่านก็นอนตั้งแต่น,นูนแล้วบ่ายสามโมงบ่ายสี่โมงนอนหลับ <c oughs> <c oughs> พวกเรานั่งเฝ้ากันอยู่กัน ไม่ปลุกท่านถึงสองทุ่มเลยไม่ปลุกท่านโอ้ยหลวงปู่ท่านไม่ค่อยจะได้พักเต็มที่ให้ท่านพักเต็มที่เสียก่อนไม่ต้องปลุกท่านหรอกพอคุยกันอย่างนี้กันเงียบแต่ละคนเยไม่ปลุกพอถึงเที่ยงคืนน่ะท่านรู้สึกตัวที เวลาเท่าไหร่แล้วเที่ยงคืนแล้วครับผมอลองเสียงดังเลยบอกให้ปุกเราตั้งแต่สองทุ่มขึ้นมาทำมัดสสวดมนต์ทำไมไม่ปุกท่านดูลูกศิษที่เป็นโยมอะไรพูดกันนะโอกาสพ่อแม่หลวงปู่คำว่า พระอริยบุคคลผู้วันลุมักผลที่ผ่านแล้วได้ทำอันบริสุทธิ์แล้วไม่มีคำว่าเสื่อมไม่ใช่หรือครับผมเออจริงท่านพูดนะแต่เรามีของดีเราก็ต้ลงรักษาของดีท่านพูดเรามีเพชรเราก็ต้องรักษาเพชรท่านพูดอย่างนี้ มันไม่รู้จักรักษาไม่รู้จกักหามันจะมีคนไม่มีนั่นแหละมันก็เขามีเงินนั่นแหละเขาก็ต้องรักษาเงินเขาใช่ไหมเรามีเงินก็รักษาเงินมีเพชรก็รักษาเพชรมีทองก็รักษาทองขนาดของนอกกายอันนั้นมันเป็นของภายในที่หาได้ยากหลวงปู่หลังๆมาท่านชอบเทศ เทียกจักขุแก้วตาโสตะแก้วหูมโนโกแก้วใจนะท่านชอบพูดอยู่อย่างนี้ตลอดหลับตาลงไปตาเหมือนกับแก้วมองเห็นหมดทุกอย่างไม่มีอะไรจะปิดกันได้หูได้ยินอยู่ตลอดใจรู้จักอยู่ยรู้อยู่ตลอดเห็นอยู่ตลอด คือจากขุ้วเ้วตาโสตะเจ้าหูมโนเจ้าใจพวกเราเคยได้ยินพระบรมสารีริกธาตุได้ยินพระาธาตุแล้วก็ได้เห็นด้วยบางคนเป็นยังไงพระาธาตุ อย่างพระาธาตุหลวงปู่มั่นแล้วก็องค์อื่นด้วยหลวงปู่เสาด้วยอะไรพวกเราเคยเห็นสีใสเหมือนกับแก้วก็มีสีเป็นสีนินก็มีหลายสีที่เป็นอยู่ หลวงปู่อ่อนท่านถามอาตมาว่าท่านไม่อยากได้พระธาตุไหมเราคิดในใจขึ้นมาเที่ยวนี้เราจะได้พระธาตุหลวงปู่มั่นหลวงปู่ท่านถามหนยนึกว่าท่านจะเอาพระธาตุหลวงปู่มั่นให้อยากได้พระธาตุไหม บันมอามือตอบทันทีเลยอยากได้ครับผมมันจะรักได้ไปทำไมท่านหาเรื่องที่จะเทศให้เราอยู่ในตัวของเรามีแต่กระดูกแ่่าเต็มไปหมดทำให้มันเป็นจะเอาไปเท่าไหร่ท่นว่าเไงเราปู่ทานให้เราเรือว่าท่านจะเอาให้เราท่านแรงให้ธรรมะ ทั้งการพูดถึงพระธาตุอธิเป็นพระธาตุผมเนี่ยปฏิบัติธรรมผมเห็นอาการสามสบสองในร่างกายของตัวเองเป็นครั้งแรกผมนั่งสมาธิไปถึงเที่ยงคืนผมเห็นเล็บมือของตัวเองหมูนิ้วโป้งเนี่ยเห็เนแค่เล็บมือ จิตกระเพ้งอยู่อย่างนั้นจนสว่างสว่างแล้วก็ไม่ออกจอากที่นั่งอยู่นั่นไปถึงค่ำอีกพอค่ำเข้ามาเห็นอยู่เหมือนเดิมนะจนหัวแม่มือเนี่ยที่ตรงนิว้วที่ตรงเล็บมือเ,เกิดใสสะอาดเหมือนกับแก้วเป็นคืนแรก พอผ่านไปถึงเที่ยงคืนวันที่สองมันขยับขึ้นมาอีกข้อหนะึ่งทันวายเห็นข้อมือเลยเห็นกระดูกในข้อมือเห็นเนื้อสดๆเท่งเข้าไปเพ่งเข้าไปพอไปถึงเวลาเก่าเกิดใสเหมือนไก่แก้วพอถึงเที่ยงคืนพ๊กขึ้นไปข้อที่สามพราะข้อที่สามใสมันอย่างแก้วจากนั้นมัน มันจะเห็นไปเหมือนกับแต่ก่อนนะเคยมีใครใช้ตะเกียงมั่งใส่ตะเกียงะถูกน้ามันเป็นยังไง